ต่อนะคะ เอฟ ซี เราจะมายามหลีลุงเสือนะคะ ลุงเสือทำนาน้าสาวนะคะ เป็นเฮดลีไว้หน้าน้าสาว น้องของย่าพา ได้หน่อไม้เดี๋ยวเขาสิหาปลาได้บ่ ฝนตกดีมาก อุ้ยน้ำพี่ลึก อู้เย็นเย็นเย็น ปนเรามาเห็นหมองนี่ปีนี้
เอออยู่หุ่นกัน
สองอยู่หน้าเขาอันหนึ่ง มีไหม
กูก็ลง
ตอนนั้นเราเฮ็ดอยู่หม่องใดคือเบะ มีบ่ปลา
มันมีทางนี้ ที่หุ่นกัน
อึบ หมุนขึ้นมาก่อน อุ้ยพี่น้องให้เบิ่งปลา ดูปลาค่ะดูปลา เต็มนาลีเลยนี่ เต็มไปเบิดเลยนี่ นาน้าสาวติดกับนาย่าพา เบะปลาเต็มนาลีเลย
เออ
ปลาเต็มเลยนาลีนี่กำลังลง
ปลาทอดไหน
เออ ได้ยี่บ่ เอาไปหมก อึบ ใส่ ใส่ใส่แบบนี้อันนี้กระตาแนวตัก
เมียนอยู่บ่
แนวตัก
ไม่ต้องมุกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนวตักให้
เออเอามาดูกระแตก ปลาเน่านะ
เออเออเอานี่
หมดบ่
หมดดำ
ลงยังหมดเสาเนาะ
ปลายัง ปลาขาว
กินเลือดเอาไปเห็ดเออเนื้อ
เออไปเห็ดเหงือ
เออ
เหงือแงบ
เออ
ซื้อแงบมาสิใส่แงบ
เจ้า ได้
ปลาออนซื้อแงบมา เอาปลาไปเห็ดเหยื่อนะคะปลาไปทำเหยื่อนะคะ ใส่ ใส่ใส่บัดนี้เฮาบ่ได้เอาถุงมา เจ้าในถุงเข้ามาเจ้าบ่มีเลยบ่
บ่ เออที่แท้จ้ะ เอาต้องมาหมกเอา
เออเอาใบตองห่อ
ตาย เดี๋ยวไปเห็นเนื้อ ปลาขาวหน่อย
มกกระแสบเลยนี่อุ้ยไปเบิดละ
อืมมกกระแสบเอา มันเต้น
เราเพิ่งมายามอ่ะนี่ เพิ่งมายามไป
มันไหลยังแรงมันจะลง มันลงแต่เสา ยังมันเสามันตึกกระดุมก็ได้ เบิ่งเดี๋ยวหาไปตองมาหมกเอา ไปใช้ไปตองเมื่อหาดิ
ไม่ตองเลยบัดนี้ มันมีต้นกล้วยปะ
โอ้ยจะมันลืมหักจะมัน ลืมคักลืมมันทงเงิน ที่พ่อเลย ที่สองที่ใส่ที่หนึ่ง มองมันเต้นหน่อยนะสามเต้นเลย
ยังพาไปหาใบตอง
ไปตองก็
มาหมก มาห่อ
ไม่ได้ไปตองก็ไปกัน ตองไปตองที่มันหมดมันก็มีแหละ อืมเนาะ จะคิดพ่อ
ใบตองกรุงนี่บ่
ไปตองอันนี้ละไว้
นี่เด้ใบนี่บ่ได้บ่ เป๊ะเอาไปห้องใส่ในนี่ซื้อหน่อยเอานี่ ไปห้องใส่กระตาหน่อไม้นะ มันก็อยู่ในกระตาเขานั่นแหละ นี่นี่เอาไปห้อง
มกไปกินได้ดีเน่าแล้ว
ไปเฮ็ดเหยื่อแงบเหยื่อแงบ
จะติดใจพอ มันย่างลง ย่างประกอบกระดูกปูนจะหน่อยคน ย่างกระติ้วอัน
ปลายังเป็นปลาซิวเนาะยังบ่หอดยามปลาใหญ่ลงเนาะ
เออ เอ้ยมันสิเต้นออกได้อีละ
บ่เป็นหยังเบะเอาลงมานี่เลยเอาเอามาใส่นี่เออ ห้องใส่นี่เลยเออจังเอาเมื่อเลือกเอา
ต้องเลือกเอาเนาะ
พี่น้องกันกันหน่อไม้ล่ะ เออ อืม
มันเต้นลงนี่เนาะ
อืม เทใส่นี่เลยอืม แล้วเขาจะเมื่อเลือกเอาอยู่เฮือน
เอาไปเบิ่งอัน ตัวนั้นอีก
พี่ใส่
เน่าแล้วมันกินไปได้
พี่ใส่
พูดแล้วทางเมื่อคุณเลยอีเก๋
ไว้บังเกา เบิดและบ่
เอาหน่อยลง
อีกสักหน่อยกับปลาดุก ปลาคอเนาะปลาช่อนเนาะ
เออ ปลาคอปลาเข็งแล้ว
เราจะไปไหนกันต่อ
ไปเบิ่งนี่บ่อีหล่ะ
ไปก็ไปเลย
ไปเบิ่งเราไงเนาะ
เออไปหาหน่อไม้นะน่ะสาวอีก เพื่อได้หนอมัน จริงๆเราก็ได้เยอะแล้วล่ะค่ะแต่ไปดูอีก โอ้นะพี่น้อง
อืม
จะนอนใหญ่ๆมามาเอาหญ้าคิ้วนี่เลยข้างหลังนะ
เอาเอาเลือด บ่เลือดเอาผู้ใส่ดอก
ข้างหลังใบหญ้าคิ้ว
สิเอาผู้ยำใส่
มีดบาดมือเพิ่น
หน่อไม้โอ้ยมีเออ
หน่อไม้บ่บาด เบ๊หญ้าคิ้วข้างหลังเจ้าที่หาง่ายตัว ยุดเลือดได้คือกันนะ มีดบาดโอ้ยอัน
หน่อไม้กาบหน่อไม้
หน่อไม้ได้บาทโบเมนมีดได้บาท เขียวภูแปะนะคะใส่ใหญ่บ่
อืม มือน่ะพระแม่นหยา
เออ
นี่แต่แนวหยาก้มเปล่า
เดี๋ยวแอดซ่อมอันนี้เสร็จก็กลับนะคะเอฟ
อันนี้ความห่ม
ซี ใส่เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
เออเออหยุดเลือดนะคะ
ไปเล่าหยาเลยโอ้ยบาดจ้วยเลย อันนี้กาบหน่อไม้ บ่ตาดีเห็นบ่
เออบาทนี่ ยาผ้าเจอของดีแล้วพี่น้องเอ้ยนอกจากหน่อไม้
เออให้ปวก
เจอเห็ด เห็ดปวกด้วยนะคะ นี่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 
โอ้ยเป็นน้ำอยู่อีหลามืออื่นมากกว่า
ใส่ใส่ใส่
นี่นะนี่
ใส่
นี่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 
เออเออเก็บเอาเลย
เอามีดมาจี้
เอามีดมาจิ้มเอา โอ้ยซ้ำนิดนึงนึกว่าลายพูดข้างหน้านะ
เออเออ เอามันก็ว่าท่านได้ผลเบิดเนาะอืม
<laughs>
มันยังเป็นมืออื่นมาเบิ่งอีกก็ได้ว่ามันเป็นน้ำ
นี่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 เด้นี่เด้นี่เด้ นี่เด้นี่เด้นี่เด้เห็ดปวกพี่น้อง
ใช้มีดเอาผินมาดู
เอาเอา สิจีบมาทั้งพี่
นี่นะ
เก็บไป เดินทางกลับกันนะคะตอนนี้ หกมากเลย ช่วงนี้รกมากหน้าฝน เห็นอยู่เอฟไฟนะเออ
พอลึกเลยว่ามันคือบ่ลงเนาะเขาแต่บ่ลงเด็ก
อ่ะ
ลายแท้
นี่
น้ำอุบอุบอยู่
ดีอันที่สองที่ลุงเสือเห็ด
มายามแรงบ่มี
เบิ้งอยู่บนนี่เบ้ อันนี้เห็ดอยู่หน้าเจ้าของ
หมกอยู่
ใส่ป่า ยาผ้าสียามดีโอ้
แล้วเขามันมีบ่คือว่า
นักหน่อไม้อึบเต็มกระตาพี่น้องเอ้ย
มกมันก็แซ่บแท้
ให้เบะเบิ้งดีตัวนี้สิได้บ่
ปลาหน่อย
อยู่หน้าเฮาอันนี้
เอาอันนี้ออก
มีบ่
นี่เอามาเอาบ่มีถุงใส่ได้เดือนตายไปว่า เออแต่เอาสองห่อออก
ยกออกมา
ไป
นี่บ่
หลับไปทีละ
ไม่ได้ถุง
เอามาจะไปเสมกสิไปมกอันนี้
พอวันพอระวังสิลงอีกพอละเอาไปจำปาดงเบิด
ลาคิดว่า
ทั้งสีน้อยนั่นเต็มแล้วเด้หลายอยู่
ถ้าว่าพยายามดีคุณพร้อมบ่
เออนี่อ่ะ
โอ้
โอ้เต็ม
มกดอก เออ มก ถ้ามกไม่ว่ามันละแซ่บแต่เออ
อ๋อมันบ่ลงแล้วมันเล่นน้ำซื่อ
ได้ถุงจากภาษาพอดีเลย
ฝนสิตกแล้ววะเนาะ
เพิ่นสิมายามรอบที่เท่าไหร่นี่รอบที่สี่บ่
บ่ ว่าสิ
รอบที่สามบ่
ข้าวมานะ
อันนี้อยู่หน้าของเราเองเด้อค่ะอยู่หน้าเราเองนะคะลุงเสือทำสองที่
บอกลุงเสือว่าป้าแตนว่าสิมายามเด้อเจ้าอย่าเฝ้าไปยามเด้อ
ฟาดป่า
บ่
สงสัยบ่มาละมั้ง
บ่
พูดอะปลาซิว
เขาบ่ทันฮอดบ่
ไปหาแรงบายนะอู้ยดำดุด
นี่เด้อค่ะแนวได้เด้อเบิ้งพูดอะ
อืม
แต่ปลา
เป็นไรจากหนอไม้จากอีหยัง
ปลาเอียงอันนี้ ปลาเอียงนี่ ปลาเอียงนี่โหงามแท้
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังหนอ ปลาหางแดงนี่
นอกนั้นก็เป็นปลาซิวเด้อค่ะ
ก็ยังสดอยู่เนาะ
เครื่องถุง ได้ถุงจากภาษาเอาอยู่บ่
บ่
เบื่อแล้วภาษาภาษาว่าเบื่อแล้ว
เออ
มกนะ
หน่อไม้ก็เต็มกระตาพายจนปวดหลัง
พูดอะ
โอ้ยสดสดเลยอ่ามกลงไปบาทนี้นั้น
ให้เบะมัด ต่อ ไปเลือกแล้วบัดนี้
เออข้ายุ่มบ่ค่อยมีขี้เหงื่อหลายปานใด
อืม
ไปใส่น้ำแล้วก็เลือกเอาแต่ปลาซิว
อืมอันนี้ปลาขาวมนเนาะหมกก็นี่ละแซ่บนี่
อืม อืม
ปลานี่
มันมันบ่ขมด้วยล่ะ
มันมัน
มกมื้อเช้าบ่ได้เด็ดขี้เลย
อืม
เลือกมกเลยมันมันมัน หวานบ่ขมบ่ขี้ขมดอก
ต่างก็เนาะ ปลาลีลง
ไปเอานี่ไว้นี่เดี๋ยวไปรถกันเด้อ
ว่านาเนาะว่าซั่น
เออ ไป
โอ
ยุงกระไรพี่
้ได้
อันตัวนั้น
น้องเอ้ย
แล้ว
ก็ได้ ปลาเนา
ได้แล้วยังกินแรง
บ่คือตัวนี้อันนี้
กลับบ้านกันนะคะได้ทั้ง
ได้ยุดหนึ่งบ่
ไป
ปลา
ว้าอันนี้อันนี้
มาแอบยามหลีปลาลุงเสือภาษาก็มาเจอพอดี
อันตัวนั้นอันนี้ปลาไปให้เพิ่นเฮ็ดยังแงบนี่นี่นี่เออ
ขี้เหงื่อเนาะอ้ามันยังสดอยู่เด้ล่ะ
ตัวเนาตัวอันสดหั่นล่ะปลาขมน
นั่นน่ะ เลือกเอาตัวสดสด
ได้เท่านี้ล่ะ เออ
นี่
นี่ได้เอาปลาซิวหน่อยเฮ็ด
อืม
เออปลาซิวหน่อยแล้วยังว่าไปอู้แห้งๆคือเวมามันพันมาก
ไปกลับบ้านกันนะคะ เอากลับไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะปลานะคะอันนี้เออเอาใส่ตะกร้าเลยปลานะ มัดระบอมัดปากระบอ เออ
น่าจะ
ปลาซิวนะคะ
ปลาซิว
อืม
ปลาขาวหน่อย
หน่อไม้ก็เต็มกระตา
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมก็จากเลย
กระตาซิลุบ่
บ่อยากจัง